สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ หยิบยกเอาข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะตั้งคำถามกับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ว่าถ้าสมมุตินะครับเกิดพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาได้เป็นรัฐบาลขึ้นมาจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยชอบจีนสักเท่าไหร่จะเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนไทย ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่านายกปลื้มทุเรียนไทยฮอตต่อเนื่องในจีนลุยส่งออกผ่านรถไฟจีนลาว เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายอนุชาบุรพชัยศรีซึ่งเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อนุชาบอกว่าอย่างนี้ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยได้แสดงความยินดีกับความนิยมและก็ยอดการส่งออกทุเรียนไทย ไปยังประเทศจีนนะครับซึ่งประสบความสำเร็จสามารถที่จะดึงดูดผู้บริโภคชาวจีนและก็สร้างมูลค่าทางการตลาดได้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดครับหน่วยงานไทยในจีนเนี่ยได้จัดงาน Thailand Love You Thai Fruit Golden Month 2023 ขึ้นมา เป็นกิจกรรมที่จัดเพื่อให้มีการชิมทุเรียนไทย 5 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยพันชนีก้านยาวพวงมณีหมอนทองและก็นวลทองจันทร์ พร้อมกับมีการผลักดันการส่งออกผ่านเส้นทางรถไฟจีนกับลาวเพื่อช่วยลดระยะเวลาในการขนส่ง ทุเรียนจากไทยสู่ตลาดจีนได้ทำให้ทุเรียนเนี่ยสามารถคงคุณภาพได้ตามมาตรฐานนะครับ ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปีนี้เนี่ยสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศที่นครหนานหนิงและก็สถานกงสุลใหญ่ ที่กวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนร่วมด้วยบริษัทภาคเอกชนจากประเทศจีนซึ่งเป็นบริษัทที่นำเข้าผลไม้ขนาดใหญ่ในท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ได้จัดงาน Thailand Love You Thai Fruit Golden Month 2023 ขึ้นมา เป็นการให้ความรู้ผ่านการชิมทุเรียนไทย 5 สายพันธุ์นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าร่วมงานได้ด้วย มีทั้งการเล่นเกมแข่งกันกินผลไม้ตอบคำถามชิงรางวัลชิมผลไม้ไอศกรีมที่ทำจากผลไม้และสามารถเลือกซื้อผลไม้ที่ส่งตรงจากไทยได้ในราคาพิเศษนะครับ มีการจัดพื้นที่กิจกรรมหน้าห้างสรรพสินค้าหางหยางซึ่งเป็นห้างที่ได้รับความนิยมของชาวจีนในหนานหนิงแล้วก็จัดกิจกรรมคู่ขนานในร้านขายผลไม้พาโกด้าทั้ง 97 สาขาทั่วนครหนานหนิงนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการจัดทางแอปพลิเคชันของร้านเพื่อให้ผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยสามารถที่จะซื้อผลไม้ไทยอย่างมีคุณภาพและก็ราคาย่อมเยาโดยซื้อผ่านทางออนไลน์และออฟไลน์นะครับ สำหรับแนวโน้มในการส่งออกทุเรียนไทยไปยังตลาดจีนเนี่ย มีพัฒนาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งสำนักข่าวซินหัวของจีนได้เปิดเผยถึงผลการสำรวจตลาดผลไม้ขนาดใหญ่หลายแห่งในมณฑลยูนนานนะครับ พบว่ายอดขายทุเรียนของไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็มียอดสูงสุดเมื่อเดือนเมษายน ซึ่งในปีนี้ปี 66เนี่ยนะครับทุเรียนไทยเรามีราคาสูงสุดในรอบ 5 ปีขายได้วันละประมาณ 70,000 ถึง 80,000 ลูกนะครับ รวมไปถึงที่คุนหมิงเนี่ยพบว่ามีปริมาณการจัดส่งทุเรียนไทยรายวันในช่วงที่มีความต้องการสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 20 ตู้ถึง 30 ตู้คอนเทนเนอร์ คิดแล้วก็ประมาณสัก 340 ถึง 510 ตันนะครับ ทุเรียนหมอนทองเกรด A เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 700 ถึง 800 หยวน หรือว่าคิดเป็นราคาเงินไทยเนี่ยก็ประมาณสัก 3,430 บาทถึง 3,920 บาท อันนี้คือต่อกล่องนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยยังพบว่าเส้นทางการขนส่งทุเรียนผ่านทางรถไฟจากจังหวัดจันทบุรีของประเทศไทยไปยังประเทศลาวและต่อเนื่องไปยังคุนหมิงด้วยทางรถไฟจีนลาวเนี่ยนะครับ ขนส่งเร็วสุดภายในเวลาเพียง 3 วันเท่านั้น ซึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยลดระยะเวลาการขนส่งทุเรียนจากไทยไปสู่ตลาดจีนเป็นอย่างมาก ทำให้ทุเรียนเนี่ยมีคุณภาพลดความเสี่ยงที่เกิดจากการขนส่งได้ถึง90%นะครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ย้ำให้ส่งเสริมแล้วก็ผลักดันการส่งออกสินค้าเกษตรที่มีศักยภาพ ไปยังตลาดต่างประเทศรวมทั้งให้ร่วมกันหาช่องทางในการคงคุณภาพเพื่อมาตรฐานแล้วก็ชื่อเสียงของสินค้าไทย นายกรัฐมนตรีชื่นชมนะครับที่ทุเรียนเนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพที่มียอดการส่งออกและก็มีแนวโน้มเติบโตเพิ่มขึ้นด้วยความร่วมมือทั้งจากหน่วยงานภาครัฐของไทยในต่างประเทศและภาคบริษัทเอกชนของจีน ซึ่งเชื่อมั่นครับ ว่าด้วยความร่วมมืออย่างต่อเนื่องนี้แหละครับไทยจะขยายศักยภาพของตลาดผลไม้ให้พัฒนาขึ้นมีคุณภาพตามมาตรฐานสากลต่อไปนะครับ